เราเลยเลือกแนวว่าที่ที่ผ่านมาตลอดไม่นจะเป็นน้องมีนัพัชชาหรืออะไรที่เป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ยจะดูมีประสบการณ์น้อยจริงเหรออย่างนั้นก็แก่แก่ของทุกคนเลยนะพี่หนูเป็นเด็กเนคนเดยวดีใจดูแล้วดูแแขงอีกแล้ววันนี้เราเลยเชิญหญิงๆมาเพราะว่าน่าจะเป็นกรูเหมือนกันกรู อาจารย์ให้ความรู้พวกเราทั้งสองคนได้ได้ให้ความรู้ผมได้เลยพี่พราว่าผมยังยังวัยกระต่ออยู่เลยพี่เป็นครูอยู่แล้วเดีพี่สอนน้ําแข็งเองเอาละยุ่งละยุ่งละได้ได้ไดะแต่ว่าวันนี้ที่เราเชิญหญิงมาเนี่ยมันมีประเด็นอยู่แค่ประเด็นหนึ่งครับวันนี้ครับเราจะถามว่าผู้คุณหญิงว่าผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงไม่สามารถปฏิเสธได้เลยอมีไหมแบบเอาแบบว่าเอาความคิดเห็นของหญิงก่อนว่ามิ้วชายแบบไหนไหมที่แบบ ตัวหญิงตัวหญิงเองๆๆๆไม่สามารถหญิงหญิงที่มันพูดยากนะเออเรียกอะไรก็เรียกเถอะงั้นเรียกสองอิงแล้วกันคุณสองอิงยากกว่าเนียากกว่นนากกๆๆเมีย่ยอยู่ยากกว่านะพี่อ่ะมีผู้ชายตัวไหนบ้างที่คุณสองอิงเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยเวลาเจอปุ๊บนี่แบบว่าต้องหลงรักคือแบบไม่เอาไม่เอาไม่ได้แล้วอ่ะขนาดนั้นเลยคือแบบคือชอบอ่ะเห็นแล้วแบบอาจจะคลั่งใครอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือมีสเปคของตัวเองเลยพี่ประมาณนั้นเออถ้าสเปคเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบแบบว่าชอบผู้ชายฉลาดหน่อยฉลาดเออคนฉลาดมันจะดูเซ็กซี่แต่ไม่ใช่ฉลาดเพราะอวดฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าอย่างนั้นน่ารำคาญพวกด็อกเตอร์อย่างเงี้ยด็อกเตอร์ทำไมต้องด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไม่ได้แปลว่าฉลาดทุกคนนะทุกคนาแต่ต้องเป็นคนที่แบบว่ามีกกินมีอะไรนิดนึงอร่อยกกินเดียวอร่อยนะกกินนะนะ แลไงอีกแล้ไงอีกฉลาดไม่กินเออฉลาดหน่อยแต่เป็นคนชอบแต่ว่าตีขาวสะอาดอะไรเงี้ยตีขาวสะอาดนั่นคือสเปคนั่นคือสเปคคือเห็นแล้วแบบว่าถ้าตีขาวสะอาดแล้วก็มีกินด้วยฉลาดด้วยเนี่ยจะชอบมากใช่แต่ถ้าเกิดว่าโหมดทั้งหมดที่ว่ามา จริงๆแล้วคนที่เราชอบจริงไม่จําเป็นต้องสเปกก็ได้ถูกไหมชีวิตอาจจะพลาดไปอย่างอื่นบ้าง,งจริงแล้วคนที่เรารักอา,อาจจะไม่ใช่สเปคของเราก็ได้ใช่ไหมแต่นี่คือภาพรวมที่เราชอบไงชอบช้าอมองเห็นแล้วดูดีจังอะไรอย่างนี้เขาเป็นจริงอาจจะอย่างที่เขาชอบชอบขาวๆอะไรอย่างนี้จริงไนไม่อาจจะดำอะไรอย่างนี้ก็ได้อาจจะโง่มากเพราะว่าเพราะว่าที่โง่เพราะว่ามันเลือกเก่งไม่ใช่หน้าจอแบบ โอ้ยจังน้ำแข็งช่วยพี่ด้วยได้มช่วยเองครับไม่เขาต้องฉลาดมากจริงๆได้ได้ถ้าใครได้อีกเหมือนกันฉลาดคือไม่ฉลาดฉลาดเลือดเลือกถูกแล้วหนุ่มคนแรกเลยดีกว่าพี่หนุ่มสไตล์แรกเป็นหนุ่มโรแมนติกโรแมนติกอ่าอย่างเงี้ยพี่ชอบไหมหนุ่มโรแมนติกนี่เฉยๆนะนี่หลายแบบนะหนุ่มตัวนี้คือเป็นหนุ่มที่แบบรู้สึกเอาใจใส่มากชอบทำเซอร์ไพรส์กับอีกวันอย่างวันเกิดก็แบบ ไปจัดงานโรแมนติกให้ไปกินดิเนอร์กันใต้แังเทียอะไรเงี้ยทำอะไรแบบเซอร์ไพรส์ซื้อของให้แบบอยู่ดีก็ไปไว้ในกระเป๋าแุ้เจอเห็นเขียนการ์ดให้อะไรเงี้ยโรแมนติกจ๋าเลยส่วนตัวเคยเจอเคยแบบนั้เคยเจอหนุ่มแบบนั้นแต่ประเด็นมันก็คืออยู่ที่ว่า บางทีเนี่ยมันก็หนุ่มโรแมนติกก็จะเหมาะกับผู้หญิงแบบน<ๆ>หนึ่งที่เขาน่ารักหรือเขาชอบการดูแลเอาใจใส่ชอบชอบให้ผู้ชายเห็นค่าในตัวเขาอะไรอย่างนี้<ๆ>ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าอิงเฉยๆนะเฉยๆกับผู้ชายโรแมนติก<ๆ>เพราะว่าอิงไม่ไม่เป็นคนโรแมนติกหรือเปล่าก็ไม่นะโรแมนติกไหมเหรอถ้าถ้า,ถ,า,ถ,าถ้าการเซอร์ไพรส์เรียกว่าโรแมนติกเนี่ยเอออิงเฉยๆ,ๆบางทีถ้า, <ๆ S 2> ถาเกิด <ๆ S 2> เขามาเซอร์ไพรส์เราแล้วเกิดเจอเรื่องเซอร์ไพรส์กว่าทำไง มันแรงไหมเรื่องมีอะไรแบบประมาณว่าแบบว่าอยู่ดีก็มาเซอร์ไพรส์มาโผล่ที่บ้านปุ๊บเอออ้าวเซอร์ไพรส์กว่าอยู่ดีว่านั่นนึง่เซอร์ไพรส์กว่าเลยครั้นี้เป็นประเด็นเป็นเออน่าได้คิดใช่ไหมแสดงว่ามันใช้ได้กับบางคนเออมันไม่ใช่กับทุกคนจริงๆใช่มนใช้ไม่ได้ในนี้แต่ว่าถ้าเป็นหนุ่มที่โรแมนติกก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะใจสาวทุกคนเขาบางคนที่เขาแบบว่า นิสัยว่าแมนแมนผู้หญิงนิสัยแมนแมนก็อาจจะไม่ชอบผู้ชายปกติอืมอ่ะมาพูดถึงผู้ชายประเภทต่อไปบ้างเขาบอกว่าเป็นหนุ่มที่เป็นนักเอาใจนัเอาใจคือแบบว่าทุกอย่างอ่ะไม่ว่าอิงหญิงจะขึ้นรถเขาก็จะมาเปิดประตูให้เปิดประตูให้จ่ายค่าอาหารให้แถมยังแบบว่าอยากได้อะไบอกให้บอกอยากทำอะไรอยากไปไหนอยากกินอะไรเอาใจด้วยการเปย์ด้วยจ่ายด้วยทุกอย่างทุกอย่างอยากได้ทุกอย่างเต็มที่เลยครับ ประเด็นนี้เนี่ยเออเอาชนะใจหญิงได้หลายคนหรือบางทีอาจจะไม่ได้เอาชนะใจหญิงแต่ทําให้หญิงอยากอยู่ด้วยอ,อ,อ,อถูกไหมเพราะได้รับการเอาใจใส่เหมือนการทุ่มเทอยู่แล้วได้นู่นนี่นั่นง,งั้นผู้ชายประเภทนี้นะคะบอกไว้ว่ามีผู้หญิงหลายคนที่รอจะหลอกท่านอยู่จริงๆผู้หญิงไม่ได้แบบว่าล่ารักกันทุกคนนะเคยเห็นนี่เคยเห็นแต่ปรากฏว่า ไม่ชอบนะไม่ชอบเพราะยุ่งกับชีวิตเราเกินไปบางคนเนี่ยพออยู่ในอารมณ์เนี้ยมันจะเหมือนชีวิตไม่มีช่องว่างเลยอะไรก็จะยุ่งกับเราไปซะหมดทําให้ซะหมดอ,อยากไปหาซะหมดเปิดประตูทําอะไรทุกอย่างสิ่งรู้สึกว่ามือเราเค่อยค่อยหงิกเลยแีจังง่อยใแผละอะไรอย่างงี้ประมาณว,าว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าเราไม่สามารถจะทําอะไรเองได้เลยอ่าใช่อันนี้คือตัวความสุขเองคนอื่นก็มีนะที่ชอบแบบนั้น คืนนี้ก็อาจจะใช้ได้กับบางกรณีบางกรณีังนาเ้าใจนี่บางคนที่อาจจะไปใช้กับผู้หญิงนี่เขาเรียกว่าผู้หญิงเก่งใช้ไม่ได้ที่มองนะผู้หญิงที่เขามีความเก่งอยู่แล้วมีความที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนี่ยไปเอาใจเขาเยอะเขาก็ไม่ชอบผมว่าผู้ชายอย่างเงี้ยเหมือนว่าได้ผู้หญิงที่ชอบให้เอาใจอ่อนอะไรเงี้ย้ชยอย่างงี้ก็เยอะเป็นเรื่องเป็นกันเยอะเป็นกน็เป็นเป็นอะไรครับอ่าใช่ใช่ชอบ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 ันนู้นเนี่ยอบ มันถึงหนุ่มประเภทต่อยบ้างครับอันนี้ยกให้น้องแข็งครับอ๋อหนุ่มประเภทนี้ครับพี่เป็นหนุ่มอาร์ตสติปอย่างผมเป็นหนุ่มผู้ชายที่ค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองครับเป็นแนวแบบผู้ชายศิลปะชอาบวาดภาพเล่นดนตรีทุลักทุเลวันวันใช้ชีวิตอยู่บนเส้นได้เกิด ก็เถอะคนเลยคังคโคกเลยครัใช้ชีวิตแบบว่าศิลปินไงศิลปินเป็นศิลปินแต่งเพลงอินดี้นะว่างก็มานั่งลงมือวาดลงวาดรูปอะไรเงี้ยดูดูแนวอ่ะมีกกินิล่ทั้งวันอเลยเงี้ยเออมีโลกส่วนตัวสูงสูงมากอะไรเงี้ยผู้ชายเพศนี้เป็นไงครับส่วนตัวไม่ชอบผู้ชายใจนี้เลยขอโทษนะนลำแข็งแต่เป็นข้อยกเว้นได้นะเออคือที่ไม่ชอบมันเหตุเพราะว่ามันก็ใช้ได้กับบางคนแต่บังเอิญว่าอิงเนี่ยก็อาร์ตอยู่แล้วเราก็อยู่ในโหมดอาร์ต พอมาเจอคนที่อาร์ตนี่ยมันอาร์ตกันทั้งคู่เหมือนโลกจะแตกเข้ากันไม่ได้เข้ากันไม่ได้มันมีความคิดเห็นในแนวอาร์ตที่แบบฉันก็จะไปทางเธอก็จะไปทางแล้วไห่เราจะเจอกันสะพายกีตาร์แล้วหมีออกจากบ้านในโลกกันนี้หรือคนที่ถือไม่คนนึงกีตาร์เออแต่บางทีถ้ามองว่าเออมันก็ชอบเลยที่มันเข้กันได้ฟิเจอริ่แต่ว่าฟังดูแย่ไม่ผมว่าถ้ามันเจอคนที่แบบเป็นศิลปินด้วยกันแล้วมันเข้ากันได้มันก็อาจจะดีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะนิดนึงอ่ะมันจะมีความคิดในของที่มองว่ามันจริงเลยนะ จริงๆแล้วเคยคือเจอเหมือนกันเจอเหมือนกันแล้วนะสมัยเรียนเลยเพราะเรียนศิลปะสมยเรียนไงแล้วก็กลามก็แบบว่าเหมือนจะแบบกิ๊กกักดูใจอะไรกันไปแต่ก็รู้สึกแล้วว่าคือไม่ว่าจะเป็นอาร์ตด้านเล่นดนตรีอาร์ตด้านการวาดการออกแบบไม่รอดกับเราจ้ะอันนี้คือส่วนตัวอีกแล้วสรุปคือฉันไม่รอดกับใครเลยเพราะฉนอย่างอย่างแน่เองก็ต้องมีลงตัวสูงเขาต้องมีลงส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้แล้วคิดว่าผู้หญิงทั่วไปชอบไหม จะชอบนะคือหลายๆคนอาจจะมองว่าความเป็นอาร์ตเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่น่าจะทำลายใจสาวได้คือเขาจะเป็นคนมีเสน่ห์มีเสน่ห์เขาหน้าค้นหาเขาจะมีความคิดนะใหม่ๆอะไรอย่างนี้ดูเขาแล้วมันแบบน่าสนใจอ่ะนี้คานผู้ชมผมชอบสายตาพี่เขา มันเป็นการแสดอ่อะสรุปว่าใช้ได้ถ้าเป็นผู้ชายอาทิตหรือว่าผ่านโอเคแต่ว่าช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้ามาดูต่อกันว่าผู้ชายแบบที่เหลือเนี่ยผู้หญิงจะชนะใจเขาได้หรือเปล่าอ่เออแล้ววันชงนี้ครับไปพักชม m ีเพลงช้าไปไหมเธอครับเอามาเวอร์ใหม่โดยมินิเอฟสามครับ ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่4ของบันดี้ีเจกายทอครับแล้วมาต่อกันเลยดีกว่าพี่อย่างที่เราค้างกันไว้ในเบรกที่แล้วว่าผู้ชายแบบไหนที่พี่ยุงอินเขาแบบว่ามีเสน่ห์ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าก่อนหนึ่งที่เราจะไปถามมิงเนี่ยถามคุณผู้ชมก่อนเลยว่าผู้ชายแบบไหนที่คุณผู้ชมคิดว่าไม่สามารถยำยังตั้งใจได้ฮะก้สามารถส่ง sms ไปได้ที่เบอร์4827235นะครับเรารออ่านอยู่นะฮะว่าผู้ชายแบบไหนที่คุณคิดว่า ไม่สามารถรอดไปได้ตอนจบงานเลยผู้ชายแบบน้ำแข็งนี่แหละจบแั้งจบจบไปเลยตอนนี้ก็มีให้เลือกอยู่สองแบบผู้ชายแบบกีหรือผู้ชายแบบแข็งเดี๋ยวจะเลือกทั้งสองคู่ฟิตเจอร์ริ่งกันเลือกให้เขาฟิตเจอร์ริ่งกันเขาฟิตเจอร์ริ่งยังไงลองดูมาถึงผู้ชายประเภทต่อไปบ้างเขาบอกว่าเป็นประเภทที่เรียกว่าเป็นหนุ่มนักเดินทางชอบการท้าทายชอบการเดินทางใช้ชุดแบบสุดโต๊ะ เดินทางไม่หยุดไม่ยั้งเลยไปเรื่อยพวกแบ็คแพคเกอร์เป็นนุ่มนักเดินทางไปประเทศนี้ก็มีประเทศนี้ประเทศนี้ไปอีกประเทศหนึ่งก็มีอีกประเทศหนึ่งก็เป็นประเทศนั้นอยู่แล้วก็จะมีคนอีกประเทศหนึ่ง มีมีแฟนอีกแค่นหนึ่งไปไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือไปเรื่อยแล้วพี่ไปเ่เดินทางอันเดินทางไม่หยุดไม่หย่อนไม่ต้องออกกรุงเทพก็ได้อย่างนั้นนะเป็นลําสาลีเป็นลำสาลีไปรัดเท้าวเป็นไปรัดเท้ตอะไรอย่างนี้เป็นคนสำรวจพื้นที่พอพอชอบไหมครับแบบนี้ส่วนตัวนะอิ่งก็ไปได้เพราะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินทางเหมือนกันชอบแบ็คแพคชอบ ตลุกตลกหมุกตลุยชอยตลุยชอบเดินทางชอบตลุยชอบเดินทางคน่างเงี้ยไปกับอิงได้แต่บางคนเนี่ยเป็นผู้หญิงชอบสบายไงเออถ้าเขาชอบสบายติดหรูไปแล้วก็ไปพักโรงแรมอยู่กันโลเป็นติดจะหาดสิ่งนี้จ้ะใช่ไหะดังนั้นจะจีบใครต้องมีจุดเป้าหมายนิดนึงถ้าเป็นคนแบบนี้ก็ต้องหาคนรุยหน่อยชอบชายรวยๆผู้ชายรวยมาละ ใช่ได้อันนี้ใช้ได้ใช่มนะนี่อันนี้เท่านั้นชนะใจเองได้อ้าวได้ีไปได้ทุกที่จนเที่ยวน่าสนใจอะไรเงี้ยมาอยู่กับที่อะไรเงี้ยนี่ชอบก็คือเขาก็ไปลำสาลีแล้วก็สลับแยกกันไงดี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 เยอะแล้วมันจะบรรจบกันตรงไหนเนี่ยถึงหนุ่มประเภทต่อไปบ้างเขาเรียกว่าหนุ่มอัจฉริยะหนุ่มที่มีความฉลาดความเก่งมีความมั่นคงในบั่นปลายชีวิตเรียกว่าถ้ามีลูกอ่ะ ก็ได้ยินดีจากพ่อแบบว่าลูกก็ฉลาดไปด้วยอ่ะเออแล้วก็คนที่มีความรู้มากเขาบอกมีเสน่ห์มากจริงหรือเปล่าจริงเอ้ยอันนี้อิงชอบคนที่มีความรู้เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอาร์ตแล้วเรามีศิลปะมียีนด้านนี้ปึ๊บแต่งงานกับผู้ชายที่อัจฉริยะด้านวิชาการปึ๊บลูกของเราจะแนชมากเขาคิดแบบไปแล้วไปแล้วลูกหลานเลนหล่นนะคือแบบว่าได้ยินเด่นจากั้พ่อทั้งแม่ แต่ไม่หรอกจริงๆแล้วผู้ชายที่ฉลาดมันน่าสนใจการพูดคุยด,ด้วยเนี่ยจะรู้สึกว่าเออเราได้อะไรหรือถ้าเราไม่ได้อะไรเราแบบถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะรู้เราน่ารัก<ข>่ะเรางงแงงเราไม่รู้อะไรงเรนีงงเน่ยแต่ถ้าเกิดเราคุยกับผู้ชายมันง้งแงงกว่าเราเราจะรู้สึกว่าฉันเข้มแข็งเป่นผู้นําประเทศเปล่าอะไรเงี้ยอ,อ,อะไรอย่างงี้ผู้ชายฉลาดฉลาดเนี่ยจะน่ารักและน่าสนใจที่จะคบไปในในระยะยาวแล้วมีบ้างไหมที่ผู้หญิงชอบผู้ชายที่ แบบว่าฉลาดน้อยกว่าตัวเองอ่ะคือผู้ใช้ดูโง่โง่อ่ะผู้หญิงก็ชอบเนี่ยถามกีดีกว่ากีอ่ะชอบให้ผู้หญิงของ